ในช่วงเตรียมผนังมดลูกพวกผักผลไม้กินยังไงนะคะในช่วงเตรียมผนังนะคะเน้นไปที่ผักใบเขียวนะคะเช่นพวกผักโขมบรอกโคลีคะน้านะคะที่มีแคลเซียมสูงมีโฟลิกสูงแล้วก็มีพวกคลอโรฟิลสูงๆนะคะแล้วก็พวกผักใบเขียวยังมีวิตามินซีสูงด้วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ถ้าเป็นผลไม้ก็ไม่เน้นในพวกที่แบบมีน้ำตาลเยอะเหมือนเดิมนะคะแต่ก็คือถามว่าทานได้บ้างไหมกล้วยทานได้มะม่วงสุกอะไรเงี้ยมะละกอพวกนี้ทานได้เพื่อให้การขับถ่ายเราเนี่ย มันสะดวกมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้เน้นที่มันมีน้ำตาลเยอะเกินไปเพราะว่าพอน้ำตาลเข้าร่างกายเยอะค่าการอักเสบเราก็จะสูงพอค่าการอักเสบสูงมันก็มีผลต่อการฝังตัวอ่อนที่ไม่สำเร็จเหมือนกันนะคะผักผลไม้สดพวกที่เราเคยกินตอนช่วงเตรียมผนังเนี่ยพอเราใส่ตัวอ่อนเรายังคงทานได้ไหมครูก็บอกว่าพิจารณานิดหนึ่งในช่วงแรกๆสักประมาณ 7-10 วันเนี่ยหลีกเลี่ยงพวกที่มันฉีดยาเยอะเช่นพวกกะหล่ำปลีที่มันซ้อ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 นกันนะบางทีต้องฉีกออกมาแล้วล้างให้สะอาดแล้วเวลาล้างก็คือต้องมีน้ำยาล้างเพราะบางทีมันมีสารเคมีนะคะหรือว่ามีแบคทีเรียนะคะแล้วก็ถ้าจะซื้อผักก็ควรจะซื้อผักที่แบบเป็นผักออร์แกนิกผักปลอดสารในช่วงที่เราใส่ตัวอ่อนนะคะควรจะเป็นอย่างนั้นซึ่งถ้าเราเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่ต้นตอนเตรียมผนังมดลูกถามว่าดีไหมก็คือดีแต่ว่าถ้าตอนที่เราเตรียมผนังมดลูกบางคนเตรียมมาหลายเดือนไงหรือว่าเตรียมมาเป็นปีอย่างเงี้ยค่ะเราก็คงจะไม่ได้งดขนาดนั้นแล้วก็ค่อยมางดจริงๆเอาตอนที่เราใส่ตัวอ่อนไปแล้วนะคะแล้วก็ผลไม้บางอย่างที่เราใส่ตัวอ่อนไปแล้วก็ไม่แนะนำให้ทานเช่นผลไม้ที่มันมีการใช้ยาเยอะเช่นองุ่นไซมัสคาสอย่างเงี้ยนะคะหรือองุ่น everything อะค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีการฉีดยาสตรอเบอรี่ก็พวกมะม่วงดิบอะ มะม่วงดิบที่เราชอบกินกับน้ำปลาหวานนะคะพวกนี้มันเป็นแป้งเยอะแล้วทำให้ท้องอืดหลังใส่ตัวอ่อนก็อาจจะงดไปก่อนนะคะพอใส่ตัวอ่อนเนี่ยเรากินผลไม้ประเภทไหนก็กินพวกมะละกอน้ำอินทผลัมกินได้เลยวันละกระป๋องวันละกระป๋องในช่วงที่เราใส่ตัวอ่อนนะคะให้เลือกผักที่มันเขียนว่าผักปลอดสารพิษหรือว่าเป็นผักออร์แกนิก